อยากให้พี่ๆ นิยามคำว่าสุภาพบุรุษสวนกุหลาบให้น้องๆฟังหน่อยค่ะ
สวนกุหลาบ ก็เปรียบเสมือนที่เราเปรียบมาโดยตลอดว่าดอกกุหลาบนี้จะต้องมีเข็มมีหนามซึ่งมีความแหลมคมในตัวเองขณะเดียวกันก็ต้องไม่ไปทำร้ายหรือไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายเพราะฉะนั้นต้องยึดหลักตรงนี้ว่าการที่จะเป็นนักเรียนสวนกุหลาบที่ดีนั้นต้องเป็นคนที่ เป็นคนดีนะครับมีความรู้ช่วยเหลือผู้อื่นสังคมนะครับและไม่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับตรงนี้
สิ่งที่อยากจะฝากกันไว้ก็คือว่าหนึ่งเราภูมิใจได้ แต่เราก็ไม่ควรจะโอ้อวด นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ อันที่สองก็คือว่าผมเชื่ออย่าง ถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยทำให้คนก้าวหน้า ถ้าเย่อหยิ่งเนี่ยทำให้คนล้าหลังผมว่าการ ยิ่งเขามองเรานะครับ ที่สูงเรายิ่งต้องอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับ อย่าทำตัวที่เหนือกว่าคนอื่น อันที่สามเนี่ยผมว่าคุณสมบัติของสวนกุหลาบอย่างหนึ่งก็คือเพราะสุภาพบุรุษสวนกุหลาบผมว่าจุดหนึ่งเนี่ย เราเป็นคนที่รักเพื่อน นะครับ เรารักน้องเรารักครูบาอาจารย์
นักเรียนสวนกุหลาบ ตลอดมา 146 ปี มีความกตัญญูรู้คุณมาตลอด จึงเป็นหนึ่งในคำนิยามของอัตลักษณ์สวนกุหลาบหรือสุภาพบุรุษสวนกุหลาบว่ากตัญญู
คำว่าสุภาพบุรุษสวนกุหลาบสำหรับผมเนี่ย ก็หมายถึง คนฉลาด ที่มีความสุภาพในตัวเอง มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงในการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นคนที่เลือกประพฤติปฏิบัติแต่ในสิ่งที่ดีงาม ทั้งดีงามต่อตนเองดีงามต่อสถาบันดีงามต่อประเทศชาติมีความกตัญญูเป็นพื้นฐาน
เยาวชนที่ดีของประเทศเนี่ยเราต้องรักษาความเป็นสุภาพบุรุษสวนกุหลาบไว้นะครับ เราต้องมีการรักเพื่อนพ้องเคารพพี่บูชาครู นะครับกตัญญูพ่อแม่ด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องสร้างอะไรดีๆ ทำสิ่งประโยชน์ให้เกิดกับสังคม
ผมว่าพวกเราจะมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะครับกตัญญูกตเวทีกับใครกับ สถาบันที่ก่อกำเนิดให้เราขึ้นมาครูบาอาจารย์ผู้ที่ปลูกปั้นให้เราขึ้นมาจนทุกวันนี้นะครับ รุ่นพี่ซึ่งก็เป็นผู้ที่แผ้วถางทางให้เรานำไปก่อน
ถ้าความเป็นสุภาพบุรุษสวนกุหลาบที่บ่มเพาะมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเนี่ย ก็คือตั้งแต่การกตัญญูต่อโรงเรียน กตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์